ไปดูเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับบรรดาผู้ต้องขังกันบ้างนะครับ ไปดูกันที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาเปิดร้านอาหารหับเผยบายคนดีนะครับเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นคาร์แคร์ด้วย เพื่อจะฝึกอาชีพให้กับบรรดาผู้ต้องขังได้มีอาชีพติดตัวหลังจากที่พ้นโทษไปแล้วครับ นายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านรองผู้ว่าเนี่ยไปเป็นประธานเปิดร้านกาแฟคาร์แคร์และก็ร้านอาหารหับเผยบายคนดีครับซึ่งทางเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อจะฝึกทักษะการประกอบอาชีพให้กับผู้ต้องขังจนสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประกอบอาชีพภายหลังจากที่พ้นโทษไปแล้วครับ นายอัตสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านบอกว่าทางเรือนจำเนี่ยได้มีการเปิดสอนหลักสูตรการชงกาแฟและก็เครื่องดื่มรวมถึงการล้างอัดฉีดรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็จำหน่ายอาหารปรุงเสร็จให้กับนักโทษที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วเพื่อจะได้นำความรู้และก็ทักษะที่ได้นี้เนี่ยไปประกอบอาชีพภายหลังจากที่พ้นโทษแล้วซึ่งเป็นรูปแบบการฟื้นฟูผู้กระทำผิดตามหลักอาชญาวิทยาและทัณฑวิทยาสมัยใหม่ที่มุ่งเน้นการคืนคนดีกลับสู่สังคมภายหลังพ้นโทษ โดยผู้ต้องขังที่เข้าเรียนเนี่ยยังจะได้ฝึกวิชาชีพผ่านร้านกาแฟร้านคาร์แคร์แล้วก็ร้านอาหารหับเผยบายคนดีที่ทางเรือนจำเขาเปิดขึ้นมาซึ่งลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการเนี่ยก็จะเป็นประชาชนทั่วไปนะครับเพื่อจะให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่แท้จริงรวมทั้งผู้ต้องขังเองก็จะได้เข้าไปฝึกวิชาชีพที่สำคัญคือได้เงินปันผลตามรายได้จากร้านต่างๆด้วยนะครับจะได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับผู้ต้องขังที่เขาใกล้จะพ้นโทษแล้วด้วยครับ
ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ให้โอกาสค่ะเขาเรียกว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคนเราเนี่ยก็คือโอกาสนะจริงๆ
ใช่ครับคือถ้าเกิดเขามีทักษะมีวิชาชีพออกมาแล้วเนี่ยพอพ้นโทษก็
ค่ะ
ความเสี่ยงที่จะกลับไปสู่วังวนเดิมๆการทำผิดกฎหมายเหมือนเดิมเนี่ยก็น่าจะน้อยลงใช่ครับ
ค่ะ ก็น้อยลงใช่ค่ะ